ประวัติพาฟลอฟ ชื่ออีวาน เปโตรวิช พาฟลอฟ เกิดวันที่ 14 กันยายน คริสตศักราช 1849 เมืองรีซาน จักรวรรดิรัสเซีย สาขาวิชาสรีรวิทยา จิตวิทยา การแพทย์ ผลงาน รางวัลโนเบลจากการวิจัยเรื่อง สรีรวิทยาของการย่อยอาหาร เมื่อปี ค.ศ. 1904 เสียชีวิต 27 กุมภา ค.ศ. 1936 Classical Conditioning Theory ทฤษฎีการวางเงื่อนไขแบบคลาสสิกของพาฟลอฟ เขาได้รับรางวัลโนเบลสาขาสรีรวิทยา และได้สร้างผลงานการเขียนหนังสือต่างๆ ไว้มากมาย ในช่วงบั้นปลายชีวิตของพาฟลอฟ เขาได้อุทิศเวลาทั้งหมดในการสังเกตความเป็นไปในโรงพยาบาลจิตเวช เขาพยายามนำการสังเกตเข้ามาเกี่ยวข้องกับการทดลองสุนัขในห้องปฏิบัติการ จนได้รับชื่อเสียงโด่งดัง และได้ชื่อว่าเป็นผู้ก่อตั้งทฤษฎีการวางเงื่อนไขแบบคลาสสิกขึ้น การเรียนรู้ของสิ่งมีชีวิตส่วนใหญ่เกิดจากการวางเงื่อนไข โดยในแง่ของพาฟลอฟ การเรียนรู้ของสิ่งมีชีวิตคือ การวางเงื่อนไขแบบคลาสสิก ซึ่งหมายถึงการใช้สิ่งเร้าสองสิ่งคู่กัน คือสิ่งเร้าที่วางเงื่อนไข และสิ่งเร้าที่ไม่ได้วางเงื่อนไข เพื่อให้เกิดการเรียนรู้คือ การตอบสนองที่เกิดจากการวางเงื่อนไข ถ้าสิ่งมีชีวิตมีการเรียนรู้จริงแล้ว จะมีการตอบสนองต่อสิ่งเร้าสองสิ่งในลักษณะเดียวกัน และไม่ว่าจะตัดสิ่งเร้าชนิดใดชนิดหนึ่งออก การตอบสนองก็ยังคงเป็นเช่นเดิม จุดเริ่มต้นของการทดลองพาฟลอฟ เกิดจากการสังเกตเห็นพฤติกรรมสุนัขที่มีอาการน้ำลายไหล จนเกิดเป็นการทดลองที่เขาตั้งจุดประสงค์ไว้ว่า สุนัขจะต้องมีอาการน้ำลายไหลจากการได้ยินเสียงของกระดิ่ง ทฤษฎีตัวอย่างของพาฟลอฟ
นักเรียนคะช่วยกันร้องเพลงดังๆด้วยค่ะ
ไทยนี่รักสงบ แต่ทุ่งรบไม่ขาด เอกราชจะไม่ให้ใครข่มขี สละเลือดทุกหยาดเป็นชาติพลี ถ้าเริงประเทศชาติไทยทวีมีชัยชโย
ประเทศไทยรวมเนื้อชาติไทย เป็นประชารัฐ
นักเรียนคะช่วยกันร้องเพลง
ผ้าไทยของไทยทุกส่วน
อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยล้วนหมายรักสมัคคีไทยนี่รักสงบ แต่ทุ่งรบไม่ขาด เอกราชจะไม่ให้ใครข่มขี ประเทศไทยรวมเนื้อชาติไทย เป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคง
นักเรียนคะวันนี้ร้องดังๆหน่อยค่ะ
ด้วยไทยล้วนหมายร รักสมัคคีไทยนี่รักสงบ แต่ถึงรบไม่ขาด เอกราชจะไม่ให้ใครคุมขี สละเลือดทุกหยาดเป็นชาติพี ถ้าเริ่มประเทศชาติไทยทวีมีชัยชโย ประเทศไทยรวมเรือเนื้อชาติไทย เป็นประชารัฐ ไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยล้วนหมายรักสมัคคีไทยนี่รักสงบ แต่ถึงรบไม่ขาด เอกราชจะไม่ให้ใครคุมขี สละเลือดทุกหยาดเป็นชาติพี ถ้าเริ่มประเทศชาติไทยทวีมีชัยชโย
วันนี้นักเรียนร้องดังมากเลยค่ะ เก่งมากเลยนะคะ